อ๋อฉันหิวไอติมจังเลย มุมกล้องเทไปเลยใช่ไหม ฉันมาแล้ว ฮัลโหล Hi สวัสดีทุกคนนะคะเรา Atompakon วันนี้เรามีไอติมมา ไอศกรีมวอล Finding Dory ของใหม่ ทุกคนรู้จักน้องดอรี่ใช่ไหม โฟกัสหน่อย Hello ที่เป็นปลาสีฟ้าขี้ลืม ความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างของนางก็คือ นางสามารถพูดภาษาปลาวาฬได้
We need
Uh, Dory?
to find his son.
What are you doing? What are you doing? Are
วันนี้เราก็เลยจะโทรไปหาเพื่อนๆ แล้วก็พูดภาษา ปลาวาฬก่อนที่จะพูดภาษาปลาวาฬได้เราก็ต้องเติมพลังก่อน อันนี้เป็นตัวช่วยในการให้เราพูดภาษาปลาวาฬได้ค่ะคุณผู้ชมพอเราชิมเข้าไปปุ๊บ เราก็จะพูดเป็นภาษา ปลาวาฬ เราจะโทรหายูทูบเบอร์นะคะจากช่อง Around the Dale แม่ฝน ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้ใครคะ
เออ ใครอะคะ
อ้าวปลาดอลลี่ เอง
เออไม่ทราบว่าโทรมา จะคุยกับใครอะคะ
โทรหา แม่ฝนกับน้องเดว
ใครอะ
อะตอมไง
เดี๋ยวฮัลโหล อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลัว
อันนี้เราพูดภาษาปลาวาฬอยู่ ทางนู้นพูดได้ไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวเราคุยภาษาปาวานดู
น้องเดวน้องเดวพูดได้ไหม
ไม่เอา ไม่เอา
น้องกลัว
เดี๋ยวบอกไม่คุยกับคนแปลก
อย่ากลัวฉันอ๋อ มันมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ร้านสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ นี่ไม่ได้ขายของเลยนะเนี่ย อย่าลืมนะคะ ดอลลี่ฉันอยู่นี่แล้วดอลลี่เธออยู่ไหน
สวัสดีค่ะคุณปาวา
บ๊ายบายค่ะ เราจะโทรหา babymojiko น้องสาวผู้น่ารักของเรานะคะ ฮัลโหล โม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Hi babymojiko ไหมคะ
ฮัลโหล นี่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 พี่อะตอบปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าวแล้วแล้วใครอะเราโทรมาได้ไงอะ
เธอพูดภาษาปลาวาฬเป็นไหม
ภาษาประวาน
ใช
เดี๋ยว่เดี๋ยวพี่พี่อะตอบไม่แกล้งแล้วเอาดีๆเร็ว
อ๋อไม่ใช่พี่อะตอม
บ้าไปแล้วนี่เดี๋ยวจะคุยเป็นเพื่อนจะได้ไม่เหงาไงโอเคมะ
เธอลองพูดภาษาปลาวาฬให้ฟังหน่อย
แบบนี้เล
โอ้เก่งมาก
บ๊ายบายค่ะ
ต่อไปโทรหาเอริกาค่ะฮัลโหลเอริกา
ใครอ่ะ
อะตอม
เป็นอะไรเนี่ยอะตอมจริงวะเนี่ย
จริ
หรอ
ง
โอ้ยหวีดมากอ่ะแกเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่พูดภาษาปกติ
นี่ไม่ใช่อะตอมใช่ไหม
ใช่สิคะเนี่ยตอ
ไม่โทรมาแกล้งกันเล่นๆนะ
ม ฉันพูดภาษาปลาวาฬอยู่เธอพูดภาษาปลาวาฬได้ไหม
ฮัลโหล ใครจะไปพูดได้ไหนแกสอนฉันสิ
ดอรี่อยู่ไหน
ดอรี่อยู่ไหน
โอ้เก่งมากค่ะ
ฉันอยู่ในห้างนะเด็กแกให้ฉันพูดจาแบบนี้
<laughs> ดอรี่ฉันอยู่นี่
ดอรี่ฉันอยู่นี่
โหยไม่ได้ยินเลยอะขอดังๆได้ไหม
มึงกูอยู่ในวัดสัน ดอรี่ฉันอยู่นี่ บายบายเอีย Atompakon
ไม่เอา โอเคค่ะ ทุกคนถ้าใครอยากจะพูดภาษาปลาวาฬได้คล่องเหมือนเราเนี่ยนะคะ ก็ลองไปซื้อไอติมวอล Finding Dory นะคะ ตอนนี้มีขายแล้วทั่วไปทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น Family Mart blah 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 ขอบคุณไอศกรีมวอล Finding Dory ที่สนับสนุนคลิปนี้ด้วยนะคะ ไปนะแล้วเจอกันใหม่กดถูกใจถ้าเธอถูกใจนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย